สวัสดีครับ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี ครับผมวันนี้บ่ได้อยู่ในห้องครัวนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดใกล้ๆบ้านเรานะครับ ผม
วันนี้อยู่ห้องครัววัดไม่ใช่
วันนี้เราอยู่ที่วัด ป่าเดือนะครับอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ป่าเดือ มาทำไม
มาจะมา Loy Krathong ครับเพื่อนๆจ้าครับผม
เพราะวันนี้มันเป็นวันกระทงเล็ก เออ
มาที่วัดนี้ก็ดีไปอย่างนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเงียบมากนะครับผมแต่บรรยากาศเสียงดนตรีต่างหลังนี่บอกเลยว่าคึกคักนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะมันยังไม่เงียบ เพราะว่าเรามาเจ้านะครับ
ใช่ค่ะใช่
ถ้าจะมาซึมซับบรรยากาศของการ Loy Krathong นะครับ
ค่ะ
จะต้องมาดึกกว่านี้เห็นสักหน่อยนะครับผม นะครับ สวัสดีทักทายคุณยงแฮปปี้แชร์นะครับมานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นี่นะครับผมวัดประเดือนะครับต่างหลังนี่ก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ ผมมานะฮะบอกว่าเป็นไอ้ยังนะครับ แต่ก็มานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินรอบๆกันนี่ก่อน
อ่า เปิ้นประดับประดาโคมไฟเปิ้นเอาโคมอย่างก็โคม
โคม
แขวนโคมเออโคมยี่เป็ง
ยี่เป็ง ครับโคมยี่เป็งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินแอวกันรอบวัดก่อน
Loy Krathong ไหม
วันนี้บ่ลอยครับ <laughs> เป็นโรคกลัวน้ำตั้งแต่น้ำท่วมไปนะครับ
<laughs>
ผมเป็นโรคผวานะครับ
มาลงเลยเอาถ่าย
เดี๋ยวนะครับเบื้องหน้าเรานี่นะครับ
ตรงข้างล่างมาเนาะ
จะมีบันไดนะครับ ผมนี่เพื่อจะลงไปสู่ข้างล่างตรงปูนนะครับ
มากล้าลง
ตรงปูน บักก้าลงมันทั้งสูงนะครับ มันทั้งสูงมากเลยนะครับ กลัวตกไปแล้วคอหักคอห้าน น้ำของน้ำปิงนี่ยังแดงอยู่นะครับ เพื่อนๆน้ำยังแดงอยู่นะครับ
อ่า แต่ที่ท่วมบ้านเฮาแดงเหล่านี้
จ้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบๆบรรยากาศของวัดประเดือนะพี่แอนครับ
อืม
ผมเป็นไกด์หน่อย
ไป เป็นไก่กะ
นะครับ นี่นะครับ มาชมความงามของโคมยี่เป็งนะครับเพื่อนๆอาจจะสวยสดงดงามสู้ที่ละปูนมาได้นะครับ
อ่า
แต่บ่น้อยหน้านะครับ
นี่นะคะ แต่ บางอันก็ยังไม่ได้ใส่ไฟเตื้อนะคะพี่โจ๊กเหมือนกับว่าเปิ้นยังประดับประดาแบบเสร็จเตื้อเนาะถ้าใส่ไฟแล้วก็มืดกว่านี้แหมน้อยมันจะสวยงามมากเลยนะคะ
แล้วก็การถ่ายทอดสดในวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับไม K9 นะครับ K9 นะครับผมมานะฮะมาชื่นชมบรรยากาศกันนะครับ อันนี้ อาจจะกระเทือนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเรามีไม้จับกล้องนะครับสวัสดีทักทายนะครับมา ก็มาเดินนะฮะวัด
อันนี้ลายจะเป็นลายล้านนาเนาะลายไทยลายล้านนาไป
โคมมีขายนะครับโคมมีขายแต่บ่มีที่ร้านนี้นะครับ
งามขนาด โอ้นี่เปิดไฟหมดเลย
อ้าวตัวนี้เปิดไฟหมดเลยนะฮะโอ้โห สีกล้องจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นโคมเดี๋ยวเราจะมารอดโคมเพื่อเป็น เป็นของอย่างเนี้ยนะครับรอดโคมเพื่อเป็น
สิริมงคล
นะครับสิริมงคลคือนักมวยนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ
พี่โจ๊กมีธนาคารบุญด้วย
เอาโยงจะฝาก หอมบุญก็ครับคุณโยงมาโอนมาโอนมานะครับ
ขอให้บุญกุศลที่ท่านสะสมมาจงบันดาลให้ท่านพบแต่ความสุข พ้นโรคพ้นภัยการงานเจริญรุ่งเรืองตลอดไป สาธุ
กล้อง vivo นะครับนะ อันนี้ไม่ใช่กล้อง vivo นี่เป็นกล้องซัมซุงนะซัมซุงมีขายอยู่ในช็อปด้วยนะครับมีขายอยู่ในช็อปเป็นซัมซุง A15 นะครับ เลือกใช้เวอร์ชัน 4G เอ้ยโปเปมา
ไหน
นี่เอาไปพูดแล้วนะครับ
โอเปและแม่สำลี นี่ฮับบุญด้วยกันนะคะนี่กดสะสมบุญ รับพรสะเดาะเคราะห์ รับพรคาถาเงินล้าน จอมไปแล้วก็ เราจะเอาไหนก็กดปุ่มนั้น มาเดี๋ยวนี้รับบุญนี่ง่ายมากนะคะมีธนาคารอยู่ด้วย
สวัสดีทักทายลูกดอนนะครับสวัสดีทักทายลูกหนอนนะครับพี่แอนมาทำงานนะครับไม่พาเราไปเที่ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> นี่นะครับอยู่เบื้องหลังนี่นะฮะนี่คือนะครับยอดเจดีย์นะครับของวัดป่าเดือนะครับกราบสักการะสาธุนะครับผมน้องลูกหนอนมาไหว้สาพี่แอนนะครับพี่แอน
รับ ไหว้ค่ะ
กระทงหลงทางไว้พี่แอนเปิ้ลบอกว่าเฮ้ยเชียร์ขายของช่องยงหน่อย พี่แอน
แมว
ชื่อร้านเขาซี
อ๋อ ยงแฮปปี้ช็อป
นะครับมีสินค้ามากมายนะครับเน้นผลิตภัณฑ์ของคนรักแมวนะครับผมเน้นผลิตภัณฑ์ของคนรักแมวนะครับผมแล้วการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับกล้องหน้านี่บอก work นะครับการกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนี่มาจากมือถือซัมซุงนะ ซัมซุง A15 นะครับผมเวอร์ชั่น 4G นะครับไม่ใช่ 5G นะครับผมสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ ช็อป กระเป๋าสีฟ้าบ้าน AJ นะครับเลือกซื้อได้เลยนะครับผม
มีเยอะแยะนะคะ
ถ้าไม่ชอบรุ่นนี้ก็ชอบรุ่นอื่นก็ได้นะครับนี่นะครับเพราะว่ารุ่นนี้ มีคนใช้หลายคนนะครับมีทั้งลูกหนอน ASMR ก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับพอใช้ปุ๊บนะครับวิวขึ้นหลักแสนหลักล้านนะครับกับลูกหนอน ASMR นะครับ
ช็อต หลักแสนแล้วเนาะ อันนี้ก็เก็บอันที่ต่อยไว้เหี่ยพี่โจ๊กกลัวว่าอันคนมา Loy Krathong นี่จะขี่เล่น
วันนี้เราจะรันเวย์แตกด้วยนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมีถังน้ำนะครับชอบเก็บถังน้ำตรงไหนครับตรงไหนนะครับ นี่สนใจซื้อได้นะครับผม หีบสมบัตินี่หีบสมบัติอยู่ในไลฟ์เลยนะครับสนใจก็ซื้อได้นะครับลูกหนอนนะครับ
หีบไม้แท้
นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นไม่ใช่นี่คือการทำบุญลงศพแก่ผู้
ไม้ไม่แท้
วันนี้วัดค่อนข้างจะเงียบ
วันนี้วัดเหมือนกับคนยังไม่ค่อยมาเจ้าเพราะว่ามันช้ามันหัวค่ำอยู่นะต้องรอดึกกว่านี้แหมน้อยนึงก่อนก็ถึงจะมา Loy Krathong นะคะเพราะว่า จะได้เห็นนันแสงไฟ
เอาแล้วนะครับ ขอบคุณจ้าลูกหนอนบอกว่าชอบดนตรีนะครับบรรยากาศเมืองนะครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวจุดตรงนี้แบบคึกคืนนะครับเอาเดี๋ยว
ไหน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 
นี่นะครับผมอ๋อคาถาบูชาเทพทันใจนะอ้าวนะครับเดี๋ยว
เออ
หยุดมองที่ตัวองค์ท่านนะครับ มาจ้ะนะครับ อันนี้หนึ่งช็อตละนี่หนึ่งช็อตละนะครับเพื่อนๆ ต่อไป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 นะครับ นี่ ปึ๊บแบบนี้นะครับ นี่นะจ๊ะนะฮะ เอาละนะครับผมเดี๋ยวต้องขอใช้เทคนิคน้องลูกหนอนหน่อยนะครับผมตอนนี้ครบ8 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวต้องขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในรันเวย์หน้าเดี๋ยวจะพากันไปที่คึกคืนกว่านี้ อาจจะไปดูอย่างที่มันประหลาดประหลาดนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่นะครับในไลฟ์หน้านะครับขอบคุณน้องยงขอบคุณน้องอัญชตานะครับขอบคุณน้องลูกหนอนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในอีกเวทีหนึ่งซึ่งต้องรีบปิดหูกันเลยนะครับเพราะว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่คนไปเล่นประทัดเยอะมาก
อาจจะมาหันฉันอยู่ในฮันเนอร์
จ้านะเอา
เพราะว่า มาชอบบะทบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวน้องยงบอกว่าอยากจะให้เอานิ้วชี้แตะมือไปที่หน้านะครับนะครับผมเชิญตามสบายนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า